ชุดนี้ไปเล่นเรือเหรอครับ
ไม่ค่ะ แคลร์ไม่ได้จะไปเล่นเรือ แคลร์จะกลับกรุงเทพค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ
แคลร์พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
แคลร์รู้จักคุณดีพอแล้ว ตลอดระยะเวลา3 ปีที่เรารู้จักกันมา คุณเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากสำหรับแคลร์นะคะ แต่คุณไม่ใช่คนที่แคลร์คิดจะฝากชีวิตไว้ด้วย ถ้าจะถามว่าทำไม แคลร์แนะนำให้ถามใจตัวเองดีกว่าค่ะ แคลร์มีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ แต่มันไม่ใช่ความสุขที่มั่นคง ยั่งยืน ตราบใดที่คุณยังมีอีกคนหนึ่งอยู่ในใจ เราเลิกกันแค่นี้เถอะค่ะ
แคลร์
อ๋อ แล้วที่คุณถามแคลร์ว่า แคลร์จะปักหลักปักใจอยู่กับคุณที่นี่หรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ค่ะ ไม่เด็ดขาด โชคดีนะคะร่า
อ้อไปบอกข่าวคุณอากับเขามาแล้วด้วย เขาเป็นห่วงคุณอามากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะรีบมาหาคุณอาให้เร็วที่สุดค่ะ คุณอารอเจอเขาหน่อยนะคะ อีกไม่นานเกินรอหรอก สถานการณ์ที่บ้านพิชิตพงศ์วิกฤตถึงที่สุดแล้ว คุณอากวีหายตัวไปไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ส่วนคุณหญิงอัมพาก็ทรุดลงด้วยโรคหัวใจ พูดให้ถูกก็คือหัวใจขาดเลือดจนเต้นผิดจังหวะ ซึ่งมันไม่ใช่อาการปกตินะอาจถึงตายได้ คุณอายังไม่ได้สติเลยอะที่ฉันดั้งด้นมาถึงนี่ ก็เพราะว่านี่เป็นโอกาสสุดท้าย ที่คุณจะได้ไปกราบแม่ผู้ให้กำเนิดของตัวเอง ถ้าคุณหญิงอัมพาเป็นอะไรไปฉันกลัวแต่ว่าลูกชายของเขานั่นแหละที่จะต้องเสียใจที่สุดที่ไม่ได้ทดแทน หรือไม่ได้กราบเท้าแม่ผู้ให้กำเนิดของตัวเองเลยสักครั้ง ฉันเพียงแต่ทำหน้าที่เด็กหญิงอ้อที่ห่วงใยพี่ภาคเสมอมา ถ้าสิ่งที่ฉันพูดในวันนี้เขาไม่สนใจฉันก็จะเดินจากไปเดี๋ยวนี้แล้วนับจากนี้เราจะตัดขาดกันเลย
คุณอมรภาษีครับ ผมขออนุญาตคุยด้วยสักครู่ได้ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องความคืบหน้าของท่านกวีครับ เชิญทางนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ผมขอโทษ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมทำผิดพลาดไป ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ แม่
ขอบคุณมากนะคะ ที่กรุณามา
คุณหญิงอำภาอาการดีขึ้นแล้ว งานแต่งงานของคุณก็คงไม่เลื่อนแล้วสินะ
คุณอาคะ วันนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ นอกจากพี่ภาคจะมาเยี่ยมคุณอาแล้ว วันนี้เรายังได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับคุณอากวีด้วยค่ะ ท่านไม่ได้เป็นอะไรค่ะ มีคนยืนยัน ว่าพบท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังไปตรวจสอบที่นั่นอยู่ คุณอาสบายใจได้นะคะ
ให้เดินไหน พา
พากร
นี่สีภัยเมียฉัน
ดีใจด้วยนะ5 เดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายหน่อย ภาคไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าฉันจะจำนายไม่ได้
ไม่แปลก คนอื่นก็จำฉันไม่ได้อีกตั้งหลายคน
ยกเว้นยายอ้อ
ก็แค่เดาๆ
ฉันขอโทษ ฉันอยากจะขอโทษ
เรื่องอะไรบ้าง
ทุกเรื่องที่ฉันเคยแกล้งนาย แกล้งให้โดนแม่ด่า โดนพ่อตี
พวกเขาอยากทำอย่างนั้นกับฉันอยู่แล้ว
ทำไม เพราะนายเป็นทวยไทยเหรอ
นายรู้เรื่องนี้ด้วย
แม่เล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่พ่อหายไป แต่ยังไง ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ฉันอยากขอโทษนาย ทั้งเรื่องรังแกอ้อ แล้วก็ เรื่องของชาลินี
นายคงต้องไปขอโทษชาลินีเอาเอง ฉันให้อภัยนายแทนชาลินีไม่ได้
แล้ว นายยังจะโกรธ แล้วก็อาฆาตแค้นฉันอยู่ไหม
ไม่มีประโยชน์หรอก วันนี้ฉันคือรากรัชภูมิ และฉันพร้อมจะให้อภัยทุกคน
ฉันต้องรอไปอีกนานไหม กว่าจะล้มพายุเริ่มซา